ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน คลิปก่อนนะครับก็ได้ลง2ตัวล่างไปให้แล้วนะครับ2ตัวล่างลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้าง2ตัวบนล่าง ที่ลงให้ประจำนะ ผมก็ไปอ่านเจอคอมเมนต์อีกแล้วล่ะสำหรับท่านที่เข้ามาเจอใหม่บอก โอ้ยเลขเยอะขนาดนี้ เชิญตามสบายเหอะ เหมือนว่าก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะไม่ให้ซื้อทุกตัวแต่ก็อย่างว่าแหละซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในนี้อ่ะ น้องจะเห็นว่ามีการเริ่มเน้นขึ้นมาแล้วนะครับ4ชุด4ชุดแรกๆซึ่ง ตัวเลขที่เน้นนะครับ มีโอกาสออกได้ทั้งบนและล่างนะครับแต่เป็น4ชุด เน้นนะ4ชุดเน้นผมเคยอธิบายไปแล้วละว่าไอ้4ชุดเนี้ย มัน น่าจะเป็นยังไง นะครับแล้วก็2ตัวล่างนะลงให้ไปเป็นแบบนี้ นะครับ นะทีนี้เราจะมา ตัวนี้แคปไปแล้วล่ะเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทีนี้เราจะมาดู ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงไอ้ตัวนี้กัน ลงช่องนี้ ก็คือเขาจะมาครบ3ตัวบนนะครับ มืออย่างน้อยก็ติดแล้วละ2ตัวแล้วก็มาลงหลัก10กันหลัก10งวดที่แล้ว9 0 1 2 3 4ใช่ไหม เราเน้นไปที่เลขคู่อยู่แล้วก็คือ0 2 4แต่ มันไม่ถูกเพราะว่า ผมตัดเอาเฉพาะส่วนตัวของผมเองนะผมชอบเลข4มาก เลข0จับแค่ตัวเดียวจับแค่0 4กับ0 2นะครับแต่4จับกับ4เกือบทุกตัวนะ แต่เราไม่ได้จับ0 9ไงเพราะว่าหลักหน่วยเราผิดนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว วันนี้จะลงหลัก10แล้วก็ไอ้ลงไอ้ตัวนี้ให้ นะครับแล้วก็ไปวินกันเองวินได้กี่คู่ไม่รู้ผมก็ไม่ได้วินเหมือนกันเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ตรงโต๊ดอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละแต่ว่า เขาเดินดีนะครับ2ตัวมาตัว ถ้าสูตร มันจะมี2สูตรเข้า10หน่วยแล้วก็ ถ้าสูตรมันหลุดจาก10หน่วยสูตรหนึ่งมันจะไป100ไงมันก็เลยเป็นว่าครบบนไปเลยนะครับอันนี้ของงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว มันเป็นอะไรนะ8 6 3เนาะ สูตรถึงแม้ว่าสูตรนี้จะหลุดแต่มันก็มาครบในนี่ นะครับ อย่างน้อยๆมันอาจจะติด2ตัวอย่างนั้นแหละงวดที่ผ่านมาเหมือนกันเนี่ย นะ2 7 4 9 0 5นะครับมันออกที่ 209นะครับก็คือ209อย่างนี้นะมาดูกันนะครับ งวดนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง งวดนี้นะครับ9 9กับ4นะครับ มาตัว6 1นี่นะครับ เป็นเลขที่ คำนวณออกมาแล้วนะครับมันได้ประมาณนี้เนาะ มาช่องละตัวเด้อ หรือว่าบางช่องบางนั่นมันก็อาจจะมา2ตัวถ้าเกิดมันมาอย่างงวดก่อนมันออกอะไรนะ ก่อนนู้นนะมันออก6 8 3 6อย่างเงี้ยมันก็จะหลุดไปช่องนึงแต่ว่า ยังไงเขาก็มาครบนะครับมาครบ <coughs> พี่น้องก็ไปลองวินกันดูนะจะเอา อะไรไว้หลัก ร้อยอะไรไว้หลักหน่วย หลัก10บนนะครับ หลัก10บน หลัก10บนเราเดินดีนะพูดถึงหลัก10บน แต่ไอ หลักหน่วยเรามันมีปัญหานะงวดหลักหน่วยงวดก่อนก็มีปัญหางวดนี้ก็มีปัญหา แต่งวดก่อนไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าเน้นให้อยู่63กับ83นะหลักหน่วยงวดก่อนแต่เนี่ยมันยังเดินไม่ดีเท่าหลัก10นะครับแต่หลัก10เนี่ยโอเคอยู่แล้ว หลัก10งวดนี้มันเป็นเลข3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8ตัด5อยู่แล้วนะครับมันจะเหลือเลขอยู่3 4 6 7 8นะ3 4 6 7กับ8 8ก็อยู่นี่อยู่แต่7ไม่มีอยู่ในนี้ นะครับ3 4 6 7 8นะ3 4 6 7 8คือหลัก10นะครับ แล้วก็ ปกติแล้วนะครับ เราจะมันจะมีสูตรตัดเลขคู่ เลขคี่เห็นไหมงวดที่แล้วเราก็เน้นไปที่เลขคู่ก็คือ0 2 4แต่ส่วนตัวผมไปตัดเอาเลข4อย่างเดียวไง0ผมไม่เน้นอย่างนี้มันก็ ไม่ว่ากัน วันนี้นะครับ หลัก10นะเราจะไม่เน้นนะครับสูตรคู่คี่แล้วล่ะเพราะว่า ไอ้สูตรคู่คี่เนี่ย มันก็เดินดีนั่นแหละแต่ว่านะครับ หลัก10ที่มันเป็นเลขคู่มันเดินยาวเกินไปนะครับเดินยาวเกินไปจนน่ากลัวแล้วล่ะ นะเพราะนั้นเราจะไม่ตัด เขาเรียกว่าตัดอะไรนะ เราจะไม่ตัดโอกาสของพวกเราเองนะครับเราจะไม่เลือกคู่หรือเลือกคี่นะครับงวดนี้เพราะ หลัก10นั้นนะครับหลัก10ที่เป็นเลขคู่นั้นนะครับ มันเดินยาวเกินเดินยาวจนน่ากลัว นะครับ ผมขออนุญาตเอาตัวนี้ทำให้เนาะ <coughs> หลัก10อันนี้เฉพาะหลัก10ก่อนนะ หลัก10นะครับเห็นไหมเลขคู่ก็คือ0 4 1 8 6 7ก็เป็นเลขคู่อีกนะครับ แล้วก็มาเลข0เลข6 6 6 4 2 4 6 8 3แล้วงวดเมื่อกี้มันก็ ยังเป็นเลขคู่อีกเพราะนั้นมันน่ากลัวเกินไปนะครับ ถ้าเอาแบบ เลขคู่ติดกันนี่มันก็มาถึง กี่งวดแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่11ไปแล้วนะครับหลัก10เนี่ยเป็นเลขคู่11งวดติด นะครับปกติมันจะไม่เดินแบบนี้นะ งวดเมื่อกี้มันออก อะไรเดี๋ยวดู งวดเมื่อกี้มันออกที่730ไหม730 209เห็นไหม มันก็ยังเป็นเลขคู่อีกนะครับเลขคู่ถึง11งวดติดเลย นะ สำหรับหลัก10บนนะครับ สำหรับหลัก10บนทีนี้เรามาดู หลักร้อยกับหลัก10นะครับ หลักร้อยกับหลัก10เนี่ยส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเลขคู่นะ041นะ041เห็นไหม0กับ4คือร้อยกับ10เขาเป็นเลขคู่867ร้อยกับ10เขาเป็นเลขคู่606นะครับร้อยกับ10 6กับ0ก็เป็นเลขคู่662ก็เป็นเลขคู่ นะครับ665เห็นไหมร้อยกับ10เนี่ยเลขเป็นเลขคู่คู่มาตลอดนะครับแล้วก็มางวดนี้ ที่เขา ไม่มาเป็นคู่คู่แต่คู่ก็ยังไปท้ายอยู่นะ มันเป็น962งวดนี้งวดหนึ่ง แล้วก็เข้ามาเดินต่ออีกก็คือ0 0 4 4 2 2 1เป็นเลขคู่ นะครับ843ก็เลขคู่863ก็เป็นเลขคู่209ก็เป็นเลขคู่อีกนะเอาเฉพาะร้อยกับ10นะครับ เขาเดินคู่ เดินเป็นเลขคู่มาจนน่ากลัวมากนะครับ11งวด แต่หลักร้อยนี่มันจะหลุดไปงวดหนึ่งก็คือ ที่ออก9 6 9 2หรือ9 6 9 6 2นะครับ นี่มันจะหลุดอยู่งวดนี้งวดหนึ่งที่เหลือเนี่ย ร้อยกับ10เขาจะเป็นเลขคู่มาจนน่ากลัวมากนะครับนะเพราะฉะนั้นงวดนี้ ที่ผมมาอธิบายให้ฟังอย่างนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องพิจารณา หรือนะครับ หรือ ถ้าเขาเดินต่อพี่น้องก็สามารถ ที่จะเลือกเอาแบบว่า ร้อยกับ10เนี่ยเป็นเลขคู่เลย นะ ถ้าพี่น้องคิดว่าเขามาได้ต่อ นะครับแต่ <laughs> ผมส่วนตัวแล้วมันเดินจนน่ากลัวแล้วล่ะไอ้ร้อยกับ10เป็นเลขคู่เนี่ย นะครับหรือว่าพี่น้องคิดว่ามันจะมาอีกมันก็เป็นทางเลือกอีกแบบนึงนะครับ ก็คือหลักร้อยกับหลักสิบเนี่ยเขาจะเดินเลขคู่อีกไหม นะครับ มันเดินยาวจนน่ากลัวเพราะฉะนั้นนะครับ <coughs> งวดนี้นะครับ ผมจะไม่เดิน เลือกเอา คู่คี่นะครับไม่เอาคู่คี่ แต่มันมีวิธีจับของเราอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาแต้มนะครับแต้มงวดที่แล้วนี่ก็เข้าอยู่นะแต้ม2ตัวนะครับ เอาแต้ม2ตัว มาจับ จริงๆผมจับไว้แล้วล่ะ นะ นี่อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย อันนี้ก็คือหลัก10นะ3 4 6 7 8เพราะว่าเราตัด5อยู่แล้วไงเนี่ย เราตัด5ออกมันก็เหลือ3 4 6 7 8นะ เนี่ย ผมตัดไว้ได้ละ3 4 6 7 8ผมเอาไปตัดด้วยแต้มนะครับเพราะว่าหลักหน่วยเรายังมีปัญหาอยู่ผมก็เลยเอาแต้ม3แต้มก็คือ1 2 3 4 5นะ เดี๋ยวผมหาไอ้สูตรแต้มให้ดูก่อนมันก็เคยหลุด แต่หลุดมันหลุดก่อนหน้านู้น นะครับ หลักร้อยเดินอยู่ หลักร้อยงวดที่แล้วกลับมาเดินนะ หลักร้อยมีอยู่2สูตร อันนี้ เป็นหลักร้อย เดี๋ยวเอาหลักร้อยมาให้ดูก่อนเนาะอันนี้เป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อยแบบ4ตัว นะครับ นี่มันหลุดงวดนี้ไงแล้วก็ ทิ้งกันไป เราได้ 5 6 0 1นะ มันออก8 6 3ออก8 6 3ปึ๊บ อีกเขากลับมาเดินนะครับเราได้6 7 1 2มันออกที่209นะครับ ข้างล่าง51เนาะ เลข2นะครับอันนี้หลักร้อยนะหลักร้อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน บางท่านก็จดไว้อยู่บางท่านก็ไม่ได้จดก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกัน อีกสูตรหนึ่ง นะครับ มันเป็นอะไรเนี่ย ได้8ใช่ไหมแล้วมันมาหลุด งวดที่ว่าเอาออก8 6 3อีก งวดที่ผ่านมามันก็ได้เหมือนกัน มันมาชนที่เลข2แต่อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูทีหลัง สำหรับหลักร้อย ผมว่าจะหาหลัก10ผมว่าจะหาแต้ม นี่แต้ม นะครับแต้มที่เคยทำให้ ก็คือ2 3 4 5 6ออกที่03อย่างนี้นะครับ5 6 7 8 9 3 3 6มันเป็นแต้ม9อย่างนี้ แล้วก็5ใช่ไหมออก0 4 1ก็คือแต้มบน แต้ม2ตัวบนนะครับ <coughs> เนี่ย มันออกที่8 6 3ก็คือ9แต้มนะครับ 7ก็843ก็คือ7แต้ม นะครับ อันนี้ผมลงไปอยู่นะงวดที่แล้วผมก็ลงนะ แต้มมันเป็น5 6 7 8 9มันออก8 6 3ใช่ไหมแล้วก็ทำออกมาเป็น5 6 7 8 9มันออกที่209นะครับ วันนี้ทำออกมาแล้วมันได้1 2 3 4 5เนี่ยอันนี้ก็คือสูตรของมัน แสน <coughs> บวกหน่วยบนบวก10ล่างแค่นี้เองนะ อันนี้ผมทำให้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต้ม 2ตัวบน นะครับ วันนี้ก็คือ1 2 3 4 5นะ1 2 3 4 5คือแต้มรวม2ตัวบนนะ นี่แหละถ้าผมมาทีเดียว มันลงเยอะมาก นะครับลงทั้งแต้มลงทั้งหลักสิบลงทั้งอะไร มันก็เลย งงผมไม่ได้ว่ามาลงแต้มนะวันนี้มาลงแต้มอันนี้มาลงหลักสิบ อันนี้แต้มก็คือ เดี๋ยว จะเพื่อได้ลงหลักหน่วยหลักอะไรเนาะแต้ม2ตัว บน นะครับ1 2 3 4 5นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มัน พี่น้องอาจจะจับในนี่หรือไม่ได้จับในนี่ ก็แล้วแต่ แต้มพี่น้องก็ไปทำดูเองเมื่อกี้ผมก็ให้ดูไปแล้วนะไอ้ตำแหน่งผมก็เอาใช้ปากกาขีดอะไรตำแหน่งไว้แล้วนะ อันนี้นะครับ ที่ผมอันนี้ก็คือหลักสิบ อันนี้ก็คือแต้ม ผมจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทั้งหมดมันจะได้อยู่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5 5เป็น25ชุด ถามว่า25ชุด ตัดแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุด ตัดแล้วมันเหลืออยู่10ชุด นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ใส่3ตัวบนไว้นี่แล้วกันไอ้2ตัวบนไว้นี่แล้วกันนะ3มานะครับ ถ้า3มานะ39 30 31 32อ่ะมันมีเลข2นี่อ่ะก็ไม่เป็นไร อันนี้ผมเอาตัวนั้นมาตัด ถ้า4มานะครับหลัก10ถ้า4มา49 40 41ถ้า6มานะครับ ตัวเดียว69 ถ้า8มานะครับ นี่เป็นเลขทั้งหมด นะครับ เลขบน นะ มาไม่มาไม่รู้หรือมันจะขัดกันตรงไหนผมก็ไม่รู้นะครับ ถามว่าผมเอาตัวไหนมาตัดผมเอาชุด นั่นแหละชุดที่มันตัวเลขเยอะๆนั่นแหละเอาชุดโครงสร้างนะครับมาตัด จากชุดโครงสร้างถ้ามันมีในชุดโครงสร้างผมตัดทิ้งหมด นะ ไม่ว่าจะเป็น เลข มาจากไหนเลขอาจารย์ไหนก็ไม่รู้ละ นะถ้าไม่มีในเนี้ย ผมจะตัดทิ้งให้หมด นะครับเพราะว่าผมมั่นใจเลขพวกนี้ ถ้าพี่น้องไปได้เลขมาแล้วมันไม่อยู่ในกรอบเนี้ยบางท่านโอ้อาจจะมั่นใจมาก ซื้อตัวละพันตัวละ 3,000 5,000นะครับถ้าไม่มีในนี้ นะครับให้ลดลงนิดนึงเด้อ ถึงจะมั่นใจขนาดไหน นะครับ ขอให้ลดลงนิดนึงแต่ถ้ามีในนี้ พี่น้องไปอาจจะไปได้เลขจากโน่นจากอาจารย์โน่นจาก ปู่โน่นหลวงพ่อนี้หรือว่า อะไรมาก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่มีอยู่ในนี้ นะให้ลดลงนิดนึงนะครับอย่ามั่นใจขนาดนั้นนะครับ มันมีเข้ามีหลุดกัน ทั้งหมดนั่นแหละตัวเลขนะครับก็โอเคนะ สำหรับเลขบน ก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็เลขที่ว่ามาครบอาจจะไม่เอาตามที่ผมจับก็ได้นะอันนี้เป็นช่วงที่คลิปแรกๆนี่สำคัญนะครับให้พี่น้องแคปหน้าจอ นะเพราะว่าต่อไปเราจะไปหา10บนโดยตรงหน่วยบนโดยตรง โอ้โหคำนวณมันแล้วมัน10กว่างวดมันเดินดีเว้ย นะคำนวณมาแล้วอีก มันก็เดินดีนะ เท่าที่คำนวณให้ดูนะครับพี่น้องก็ติดตามอยู่ไม่ว่าจะเป็นช่องผมช่องอาจารย์ท่านอื่นนะโอ้การคำนวณมันสุดยอดมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะ แต่จริงๆแล้ว มันไม่เป๊ะ นะครับเพราะเป็นการคำนวณย้อนหลังแต่อันนี้เป็นสูตรหลักนะครับที่เราใช้จริง ใช้จริงแล้วก็คำนวณจริงใช้จริง แล้วมันเดินจริง นะครับเพราะฉะนั้น อย่าทิ้งพวกนี้นะก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ